เราจะหมักหมูแดงของเรานะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงนะฮะ อย่างต่ำนะครับท่านผู้ชมให้ได้หกชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงก็ได้นะฮะรสชาติจะได้เข้าเนื้อนะครับ
Okay.
จะเช่นผักอย่างอื่นก็ได้นะครับจะเป็น ผักกวางตุ้งหรือผักฮ่องเต้หรือว่าจะเป็นคะน้าฮ่องกงก็ได้ท่านผู้ชมคะน้าฮ่องกงก็อร่อยนะครับ วางผักชีหน่อยครับจะโรยเป็นต้นหอมซอยด้วยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ
Is taking over. Can we take our time? I wanna
สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นบะหมี่แห้งหมูแดงแบบฮ่องกงนะครับเป็นสูตรแบบ ภัตตาคารแบบโรงแรมครบทุกขั้นตอนเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันครับไปครับเราก็มาเริ่มดูที่ หมูวันนี้เลือกใช้เป็นหมู สันคอนะครับก็จะมีความนุ่มมากหน่อยนะฮะท่านผู้ชมจะใช้เป็นสันนอกก็ได้แต่ก็จะมีความแข็งกระด้างมากกว่าหมูส่วนสันคอนะครับนี่นะแล้วก็ ที่จะหมักหมูแดงกันนะครับก็จะเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เต้าเจี้ยวบดสองช้อนโต๊ะครับ ซอสแดงสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้ยี้แดงหนึ่งก้อนนะฮะหรือประมาณครึ่งก้อนก็ได้นะครับถ้า ก้อนใหญ่นะครับนี่นะฮะแล้วก็เป็นผงพะโล้ หนึ่งช้อนชา ผงชูรสหนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชาแล้วก็จะเป็นไข่ไก่หนึ่งฟองแล้วส่วนเครื่องเทศนะครับก็จะเป็นด้านนี้นะก็จะเป็นขิงสับหอมแดงสับรากผักชีสับแล้วก็ กระเทียมสับนะฮะวันนี้สับมาเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ สีผสมอาหารสีส้มแดงนะฮะ
Okay.
น้ำตาลทรายนะครับลงไปเลยนะครับ เต้าเจี้ยวบดนะครับ ซอสแดงนะครับลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เต้าหู้ยี้แดงครึ่งก้อนถึงหนึ่งก้อนนะครับ ผงพะโล้หนึ่งช้อนชาครับ ผงชูรสหนึ่งช้อนชาเช่นกันครับ เกลือครับหนึ่งช้อนชาลงไปท่านผู้ชม ขอใช้มือเลยนะฮะใส่ถุงมือแล้วท่านผู้ชมเอาครับ ถนัดหน่อยนะครับ พอรสชาติเริ่มละลายนะฮะ เราก็มาลงเป็นไข่นะฮะ ลงไปครับ บีบีเลยครับ เราก็มาเติมเป็นสีส้มแดงนี่นะครับ ค่อยๆลงนะฮะ เดี๋ยวสีจะจัดเกินไปนะครับ สีก็ให้สังเกตที่ถุงมือนะครับ ถ้าสีจัดไปนี่ก็ ไม่น่าทานนะครับท่านผู้ชม ให้พอดีพอดีนะครับ นี่ครับแล้วก็มาลงเป็น ขิงหอมแดงกระเทียมรากผักชีลงไปครับใส่เยอะได้นะครับเครื่องเทศไม่เป็นไรครับเอ่อ พวกขิงพวกนี้นะฮะ นี่นะครับ มาแล้วลงหมูเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวสีจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะตอนที่เราหมักไว้ แล้วไปย่างนี่นะครับ เราจะหมักหมูแดงของเรานะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงนะฮะ อย่างต่ำนะครับท่านผู้ชมให้ได้หกชั่วโมงถึงอ่าสิบชั่วโมงก็ได้นะฮะ รสชาติจะได้เข้าเนื้อนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาทำอ่าเป็นน้ำราดกันก่อนนะครับท่านผู้ชมมาดูอ่าตัว ส่วนผสมต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับมาฮะ ก็จะเป็นน้ำเปล่านะฮะหนึ่งกิโลแล้วก็จะเป็น อ่ากะทิสองร้อยกรัม แล้วก็จะเป็นเดี๋ยวนะครับ ขอดูสูตรนิดนึงนะครับท่านผู้ชม พอดีลืมนะครับ เยอะเกินนะฮะ ก็จะเป็นนมสดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เต้าเจี้ยวบดแนะนำใช้ยี่ห้อโมเอ็มสีนะครับหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็จะเป็นน้ำมันหอย ห้าสิบกรัม ซีอิ๊วขาวสามสิบกรัม แล้วก็จะเป็นผงปรุงรส ยี่สิบกรัม ผงโคโล้สองช้อนชานะครับแล้วก็จะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำฮ่องกง นิดนึงนะฮะไม่ไม่ไม่เยอะมากนะฮะแล้วก็จะเป็น น้ำมันงา ไว้เพิ่มความหอมนะครับส่วนตัวเครื่องเทศนะครับก็จะเป็น รากผักชีสับ ตะไคร้ ใบมะกรูดกระเทียมสับหอมแดงสับ โป๊ยกั๊กสุดท้ายก็จะเป็นอบเชยนี่นะครับ เราก็นำกระทะมาตั้งนะฮะเปิดไฟเลยครับ ลงไปน้ำมันนะครับ ไม่ต้องเยอะนิดหน่อยครับ เราก็มาลงเป็นเครื่องเทศนะครับลงไปผัดก่อนให้หอมเลยนะฮะ เหลือไว้แค่โป๊ยกั๊กกับอบเชยนะครับ นี่นะครับ ผัดเครื่องเทศให้เหลืองหอมนะครับ ทำทานทำขายง่ายๆนะครับไม่ยากเมนูนี้ แต่ว่าก็จะมีวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำค่อนข้างจะ เยอะนิดนึงนะฮะพอเครื่องเทศเราหอมแล้วนะครับนี่นะฮะ เราก็จะลงเป็นส่วนผสมต่างๆเลยนะครับ ลงได้หมดเลยนะฮะ น้ำเปล่าครับ กะทิครับลงไปครับ นมสดครับลงไป น้ำตาลทรายลงไปครับ เต้าเจี้ยวบดลงไปครับ ชัดไหมท่านผู้ชม น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับลงไป ผงปรุงรสนะฮะลงไป ผงพะโล้ครับลงไปครับแล้วก็อบเชยกับโป๊ยกั๊กที่เหลือนี่นะครับ ไปครับ เราก็ใช้ไฟกลางนะเคี่ยวไปเรื่อยนะครับ เราจะมาแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำฮ่องกงตอนท้ายนะฮะรวมถึงความหอมจากน้ำมันงาตอนท้ายนะฮะ เคี่ยวไปเรื่อยนะครับ พอเราเคี่ยวมาประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำราดเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ เราจะมาลงแป้งมันเพิ่มความเหนียวนิดนึงนะครับค่อยๆลงนะครับ อย่าเทเยอะนะครับเดี๋ยวจะ คนไม่ทันนะฮะเดี๋ยวแป้งตัวแป้งเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนนะครับนี่นะฮะค่อยๆลงไป แล้วก็อย่าให้เหนียวมากนะครับเอาแค่พอเกาะ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะ ตักให้ชมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ความเหนียวก็ เพิ่มขึ้นแล้วนะครับพอเราไปอุ่นใช้เนี่ยความเหนียวก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เท่านี้ก็ได้นะฮะนี่ครับ ความเหนียวประมาณนี้นะครับ เบาไฟนะครับ แต่งสีให้เข้มขึ้น ไปซีอิ๊วดำฮ่องกง ค่อยๆเติมลงไปนะครับ ชอบสี สีอ่อนสีเข้มก็ตามใจชอบไปนะท่านผู้ชม สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันงา ก็ประมาณ สองช้อนชานะครับ ประมาณนี้นะครับ ลงไปครับ คนให้เข้ากัน กรองเอาเครื่องเทศออกนะครับ นะครับ กลิ่นนี้หอมมากครับ แล้วก็จะมาย่างหมูแดงของเรากันนะครับนี่นะฮะวันนี้ก็จะใช้เป็น เตาอบไฟฟ้านะครับในการอบ นะครับง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมมีเตาอบ ไฟฟ้าที่บ้านก็อบได้เลยครับไม่ต้องมีเตาอพอลโลเหมือนภัตตาคารจีนก็อบได้ครับ นะครับ ลงไปครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเข้าเตาอบกันเลยครับ ปิดฝานะครับ ใช้ไฟนะฮะอุณหภูมิที่สองร้อยนะครับ สองร้อยแล้วก็ใช้ไฟล่างบนนะครับ ใช้ไฟล่างบนแล้วเราก็รอบแรกนะครับ อบอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนี่นะครับ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับประมาณสองร้อยนะครับหมูเราจะได้มีความ ฉ่ำนะครับถ้าใช้ไฟเบานะครับหมูสุกช้าแล้วก็จะมีความหมูเราก็จะแห้งนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมากลับหมูอีกรอบนึงหลังผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวกลับมาชมครับ
Okay.
พอเราอบมายี่สิบนาทีนะครับนี่ฮะหน้าตากล้องสุดดูด้วยใกล้หนะครับนี่นะครับ หมูก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะอบซ้ำอีกรอบนึงนะครับ เราก็กลับด้านนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะอบซ้ำนะครับ ปิดเลยครับโดยการปรับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับแล้วเราก็จะอบซ้ำอีกสิบนาทีนะครับ นี่นะครับ ก็รวมทั้งหมดจะเป็นสามสิบนาทีในการอบนะครับแต่ว่าเราจะใช้ไฟแรงรอบสองเพื่อเป็นการให้หมูไม่ไม่กระด้างนะครับ เร่งไฟให้แรงขึ้นนะครับเป็นการอบสองจังหวะนี่นะครับเดี๋ยวมาชมหน้าตาครับ เราก็อบมาอีกสิบนาทีนะฮะครบแล้วนะครับ ชมหน้าตาหน่อยครับ นี่นะครับ หมูแดงเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นผักแล้วเราก็จะไปลวกอ่าจะลวกเส้นแล้วก็จะมาคลุกอ่าอ่าลืมบอกท่านผู้ชมลวกเส้นแล้วเราก็จะใช้ซอส เป็นซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งนะฮะนี่นะครับทำให้ชมเลยนะฮะเดี๋ยวกลับไปชมได้ อ่านี่ครับเดี๋ยวเราไป ลงมือทำกันครับเราจะหั่นผักก่อนนะครับ แล้วก็จะ ล้างผักนิดนึงแล้วก็จะไปลวก ต่อกันเลยนะครับ รอน้ำเดือดสักครู่ครับท่านผู้ชม
Okay.
พอน้ำเดือดแล้วก็นำผักลงไปลวกเลยครับ ไม่ต้องให้ผักสุกจนเกินไปนะฮะ เอาแค่ผักพอ พอยุบนี่นะครับ สุกมากไปก็ไม่อร่อยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ลวกบะหมี่ของเราเลยครับ บะหมี่ก็เช่นกันนะครับอย่าให้เละจนเกินไปครับ น็อกน้ำเย็นหนึ่งรอบครับ นี่นะครับ ก็ลวกซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับเราก็มาลงเป็น ตัว ซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่นะครับ ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับตัวน้ำราดของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีรสจัดอยู่แล้วนะครับ ลงไปครับ คลุกเลยครับ
Makes everything better.
ชัดไหมท่านผู้ชม เราก็จะนำลงจานนะครับ วันนี้ก็ใช้เป็นจานหลุม
Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya,
เราก็มาหั่นหมูแดงลงไปเลยครับ
I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you
อย่าให้บางมากแล้วก็หนามากนะครับเอาแบบพอดีพอดีนะท่านผู้ชม
this feeling
อ่า
Oh, I'll never be the same.
ลงไปด้านบนนี้นะครับ
Believe we found something this
แล้วก็ตามด้วยผักนะฮะเรียงผัก
You're all I ever wanted. Gotta tell ya, I gotta tell ya.
จะเช่นผักอย่างอื่นก็ได้นะครับจะเป็น ผักกวางตุ้งผักฮ่องเต้หรือว่าจะเป็นคะน้าฮ่องกงก็ได้ท่านผู้ชมคะน้าฮ่องกงก็อร่อยนะครับ
I wanna touch, kiss you. The way you
นี่ท่านผู้ชม
feel is precious.
ให้ตากล้องก็ถ่าย นิดนึงนะครับวางผักชีหน่อยครับนี่นะฮะ จะโรยเป็นต้นหอมซอยด้วยก็ได้นะครับ
Found something this good.
ประมาณนี้ครับ
You're all I ever wanted. All I ever wanted.
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยนะท่านผู้ชมมาเลยครับ นี่นะครับพอเริ่ม เย็นลงหน่อยนึงก็จะมีความเหนียวมากขึ้นนะครับ ราดเลยครับ อย่างที่บอกเลยนะครับตัว ตัวเส้นนะครับไม่ต้อง คลุกซอสเยอะนะครับเพราะว่าตัวน้ำราดเนี่ย จะมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ มาที่เส้นก่อน อืม อืม ว่าครับ ทีเด็ดเลยก็คือหมูแดงนะฮะหมูแดงฮ่องกง อืม อย่าย่างให้สุกมากนะครับ สุกมากจะด้านนะฮะ อืม อร่อยมากหอมมาก ฝากลองเอาไปทำทานหรือทำขายก็ได้นะฮะท่านผู้ชมอร่อยแน่นอนนะครับ ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกับเชฟชาตินะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ